ทรงบังเกิดขึ้นเพื่ออนุเคราะห์โลกสารีบุตรมีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งกล่าวอย่างนี้เห็นอย่างนี้ว่าชั่วเวลาที่บุรุษนี้ยังเป็นหนุ่มมีผมดำสนิทประกอบด้วยความหนุ่มแน่นตั้งอยู่ในปฐมวัยก็ยังคงประกอบด้วยปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไวอยู่เพียงนั้นเมื่อใดบุรุษนี้แก่เท่าเป็นผู้ใหญ่ล่วงการนานผ่านไวัยไปแล้ว มีอายุ80ปี90ปีหรือ100ปีจากการเกิดเมื่อนั้นเขาย่อมเป็นผู้เสื่อมสิ้นจากปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไวสารีบุตรข้อนี้เธออย่าพึงเห็นอย่างนั้นเรานี้แลในบัดนี้เป็นคนแก่เท่าเป็นผู้ใหญ่ล่วงการผ่านวัยมาแล้ววัยของเรานับได้80ปีสารีบุตร ธรรม,มเทศนาที่แสดงไปนั้นก็มีได้แปรปรวนบทพยัญชนะแห่งธรรมของตถาคตก็มีได้แปรปรวนปฏิพาน์ในการตอบปัญหาของตถาคตก็มีได้แปรปรวนสารีบุตรแม้ว่าเธอทั้งหลายจกนำเราไปด้วยเตียงน้อยความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแห่งปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไวของตถาคตก็มีได้มีสารีบุตร ถ้าผู้ใดจะพึงกล่าวให้ถูกให้ชอบว่าสัตว์มีความไม่หลงเป็นธรรมดาบังเกิดขึ้นในโลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่มหาชนเพื่ออนุเคราะห์โลกเพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายดังนี้แล้วผู้นั้นพึงกล่าวซึ่งเราผู้เดียวเท่านั้น